สบายดีสบายดีาเย็นคถูกเจ้าสบายดีด้วยปลาลัดผิกน้องๆของเขาอะนะลงมาปลาแล้วก็เห็ดสุกี้ปลาตุ้งควาย่ายให้เบ่งต้นคอยซอยอหไรลูกวานมะเรเนี่ยเจ้าของอะนะหั่นอาหารรักเาต้นหักฮะชวนยังก็เต็มต้นซักรักสาฮกถูเจ้าพอได้มามาเวด้อ ต้นสักลักเสาหกนี่ปลาลัดพรีกน้ำจิ้มแซ่บๆน่ี่งเอนนีโอ้ยยหอาองวงงอยองกวแดกก็ได้นะกินเองหอมป้อมบ่หอมป้อมมมีน้อี่อันนี้หม้อเสวนเจ้าหม้อเสวนคอยคอยเห็ดน้ำสน้ำซุปยมหอยเลย อาน้ำสะอาดมาเติมเห็นกินหลายคนเนลละเล็กเนน้อยปลาเน่ฮอนดอกเน่พักเน่เออมือเาเดินมากินทำการุเจ้ากำลังกานนเสิบกำลังานใส่จอกใส่จานล้าจ้แต่เช้าบมาตะวันบ่มมากว่ะแมวเค็กไม่คอด้อวะสงทลองลองกเจ้า เอาเนื mm s. <S right. teachers, no. yeah. ้อปลาจุ okay. okay, well. ่มก่อนนี่เนื้อปลาเ่าก็จช้านึงกินกินยังหน่อยจังหน่อยแล้วผู้ใหญ่กินก่อนพี่บอกใส่จานเดีให้ซีนก่อนได้ซีุปของนี้จิบน้ำซุปบ้างไก่หรโอเคอยู่บอสจุ่มปลาเนี่ยเขาเดี่ยวไป้ลยยืนใส่เลยชุดจะโอ้ยโต๊ะกับสูง เอาเตามาใส่เอาหมอค้างพุด้กินผักก้อนเงืนแม่ของมีหมอไฟฟ้าขอกรบัทมากินกเดมาองเอาผักลงก่อนมานี่แหละค่ะขึ้นมาล้วกวงดีหมอกวงดีอาผักลงก่อนสุดจ้าเลยกินหมอค้างปุ้เนาะน้ำก้อนกัยังมมีไไปซื้อม่แรไปซื้อกเ้ันมาเดินมาเดินมากินน้ำกนเจ้าไเมือาบน้่ามาจน้า แล้วบอกังวนเนี้ยไข่จุ๋ยนะไข่ปลาตะเพียนปลาตะเพียนัยุ่นเัดอะไรเจาะไข่มันด้เช็ดไหมแซบแซบบควนไฟแไหดินไฟไก็เนาะ เองเลยนิด en> ้แล้วยาบ่ได้ม่งเลยอัรนั้นบ่จไยาอีกไหมติดเฉ้อมม่ได้การจัดยาต้องเออโต้เหลึกเลยบิบเอาทานยาต้องไปซื้อทำมากินให้เงินบิก่อนนะฮะอ๋อักบริบออโตเอกมาเต็มเลยรรมดาสันห้ายหกอดดเป็นกเลย็นกเลยชมเจ้าคุนี่ยคุณ สีสวนจงจีน pues คนต่อต,อตอ rein, ่อเตรียมสั่ขอแล้วโลนาวได้เปิดโตแล้วขอบบเดียวแล้วอดอุนะอัม่เรามานี่แก็ให้อยู่นี่ให้พุ่มไม่ไม่พอเหยฮะมาทานมั่งมอกแล้วกันจอนจะเป็นอะไรได้แต้มในกจองกัน มาูจะมาทัก้ยเนาะมีน้าวไปักไปวิยเมามาสเจ้าหลายคนกินแล้เราก็บทามไปได้มีหน่อยกินน่อยมีลายกินลายมามากินดมกันหมบังใหญ่พกมาเดี๋ยวาพักไม่ไปเอาเปือยหมดเลยมาขีบมาเกี่ยวมาเลยมนุษย์กินพักก็ยังบรจักต่วเธอก็กินอยู่เด้กินเ็กบมัเอ บลบอกบล็อกบอกเอาฟืนมาใส่ควันได้แถวว่าถูกเจ้ามือเนี่กินแบบพอเพียงเด็กยันกันแนวระเล็กแล้วระหน่ออีกมือนี่มือหน้าถือเลขจะกินกันใหม่ซื้อหลายอย่างไปรักเจ้าจะเอาเกีียวมาสถุกินเนี่ย เสียวสุกินเจียเจียหลักซาบยังสวรรค์ก็มีนี่หนวดเบียกยจะกินไ้เจียเจียยอมยอมก็จะเออเจเียกอยนไ่ยังเฮือนดองก็เปิดจะเสียกเสีเบื่อจะไปลุนก็เปิดลเพลงกับคือบูฮินนะเอาเดอนเนาเือจะพ่วงเันเขาเป็นดีเจแลมนก็้เาุ่งรนะเปิดดีเจแล้วคือ่าบูมอนเลเปิดเพลงมันเป็นดีเจนะ กันเใส่ปาีนะามหมึกมาจุ่มนาะเนาะอาสมเจ้าน้ำบาวขอซื้อเบียร์มาให้กินนี่นี่แม่อากูลงไดููเด้ซื้อเบียร์มาให้กินอีแล้วมาหน่เาได้มาเจาะเขาเนี่ยเขาบอกลักินดบินกอเกมาตำลังกินตำลังขไดับอันีเจาะกนจาะเีลัตำลังเขาบอกลังกินจัดดิน้ำซุปนางลายอยู่น้ำซุปกระพักแต่ตอนมดเนี่ พอจะได้ไปได้ว่ามาเงินก็เด้อว่ะหลังจากเขากินเซซัวแล้วเขาก็มันเย็นยาวเ้าเย็นเบียร์ลาวเบียร์นี่นะอันนี้เจ็ดหมดละนี่เลยนำกันเย็นคือกันทานกันกลังเย็นกันละเรากินมาๆมามากินด้วยกันยาวมาตะเฮือนหกน้อยเดียวเมื่อสัปดาห์เดียวค่ะ ฝากกดไลค์ like, กดแชร์กดคอมเมนต์ส่งนี่นี่นี่เ,เด้อสุนเจ้าตัวน้อยเขาจะมาปิ้งปลาให้กำลังท่องลงก่อนสักหน่อยจะมาปิ้งปลากินมามาสุนเจ้ากำลัง,ง,งปิ้งกำลังปิ้งเด็กไม่ห้อยปลาสองนอง <laughs> ปลาสองนองได้สุนเจ้าเนี่ย ตัวใหญ่ๆน้องบอแต้มคอยจงเอาสองโตแล้วก็เอาปลาลินมาใส่มันอาเขาซีดน,นะโซ่ปลาลัดพีกินกับน,น้องเขาได้ปลาโคลหน่อยสองโตมันอาเขาใส่แกงใส่ไข่หมดแดงมือดุก่อนมือนี่หักินซัมเน่ไปก่อนอีหยังในตู้เย็น แกงให้แม่ก like, ็กินในหนึ่งแล้วก็แล้วพื่อแล้วเท่ามือคอยดุพื่อแล้วอจังเซ็ดกินไข่หมดแดงกันเมื่อกี้กินนะนะปิงปานแล้วก็พอฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้คอยในเรื่องทุกเรื่องมาจ้ามาจ้าหลังกินซื้หลังจากกินซีซั่นแล้วเขาก็มากินปิงปลานในป่านี้ ปลาสองน้องตัวน้อยน้องหนึ่งตัวใหญ่น้องหนึ่งทุ่เจ้ามีปลานิลนกับปลาปักขี้ยาปลาปากบ่ปลาปากปลาปากหลงโง่มามาค่ะยากไอ้สดสดกำลังสีสุกมีปลาโคนี่ปลาสองน้องมาเด้อมาเด้อไปอยากเด้อมากินนกัน ตาสองเจ้าาสองน้องเขจะงดปลาสตมาอกิน้ไม้ลงมใน้ากกแพ้่งก้มามาชมเจ้มาปงปลาปก่อนปลาโตโตนี่แห้งกรบมูเลยเลีขี้ผมมีเอามือพี๊เอา สดคุณเจ้าเอ๋ยปลามาแต่นองแซบ่บแซบ่แซบเนื้อวหวานหวานซีสันกแ็แซบ่บแซบ่บมันๆระยากมาเด้อมาเด้นอนกินน้ำกันหลายอยกกู่บอเดรทีบอเดรคิดทีเด้อเพื่อนทองซิ่งซิ่ง ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์สองมินอินดี้เนี่ยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนนอลับฝันดีลาตีสวัสดีบ๊ายบาย